สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้ เป็นมื้อดีนะครับ ซึ่ง จะได้นำ เรื่องดีๆนะครับ ซึ่งอยู่กับบ้าน ผมเองนะครับ ซึ่ง มาอยู่แล้วนะครับผึ้งนะครับ ประมาณว่าผึ้งนะครับ <laughs> มาอยู่แล้วประมาณ20ปีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บ่กล้านะครับ คือ ย้านๆกลัวๆบ่กล้าสิ คิดว่าสิอยากเลี้ยงนะครับก็ ไล่ก็บ่ไปนะครับ ตีก็บ่หนีนะครับเฮ็ดจั่งใดก็ ทั้งยาก็ไปพ่นใส่ก็บ่หนีนะครับ คือพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจั่งใดนะครับ ลองแสดงความคิดเห็นว่าอันงานนี้เฮาเลี้ยงรถเป็นหยังล่ะครับ <laughs> เฮาเลี้ยงเพิ่นรถเป็นหยังล่ะครับ ปู่ย่าเพิ่นจัดสรรมาให้จั่งซี้รึจั่งใดก็บ่รู้นะครับ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ ก็เลยมาเปิดเบิ่ง YouTube ช่องหลายๆช่องก็มีการ ดำเนินการ ไปล่อผึ้งนะครับนำป่านำเมืองนำหม่องคิดว่าสิมีผึ้ง นะครับก็ เพิ่นแฮ่งบ่มีนะครับแต่อยู่บ้านผมนี่รวม20ปีอยู่นำกันนี่ครับ <laughs> แต่เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังหรอกครับ แต่ละปีก็แยกนะครับแยก แม่นางพญาออกไปนะครับออกไป ก็บ่น้อยนะครับแต่ก็บ่คิดว่าสิเลี้ยงจักเที่ยนะครับตกมาปีนี้ก็เลยไปเห็นอยู่ในช่องอื่นๆเพิ่นพากันเลี้ยงนะครับ ซึ่ง ผึ้งที่เราเห็นอยู่นี่เป็นผึ้ง โกน ภาษาอีสานว่าผึ้งโกนนะครับ หรือว่าบางเทื่อก็ไปอยู่ในหลุมก็มีนะครับ คันภาษาภาคกลางก็สิว่า ผึ้งโพรงนะครับ อันนี้อยู่ที่ภาคอีสานครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูบนเขาภูพานน้อยนะครับซึ่งมี ผึ้งอยู่บ้านผมเองมารวม20ปีบัดนี้ คิดว่าสิอยากเลี้ยงนะครับก็เลย มาวางแผนศึกษาหาความรู้ ต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็ ลองมาติดตามชมเบิ่งว่า ขั้นตอนต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดดีนะครับ